สวัสดีครับวันนี้ผมวุฒิครับวันนี้ก็น่าจะวันที่ 18 นะ วันนี้ผมจะมาอัปเดตทุเรียน ในระบบ PRM ที่ผมทำมาโซนหน้าบ้านนี่เข้า 7 เดือนนะฮะเข้า 7 เดือน อันนี้เป็น พันธุ์สายน้ำผึ้งนี่ครับสายน้ำผึ้ง นี่มีการแตกยอดตลอดเลยแล้วผมก็ ห่มด้วย กิ่ง มะนาว <laughs> มะนาวต้นนี้นะฮะคือเศษไม้เศษหญ้าอะไรก็ได้ตัดแล้วก็มาใส่เอานี่ฮะแล้วก็นี้ใส่วัสดุ ฟื้นฟูดินเอ้ยไม่ใช่ฟื้นและอันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวงงแล้วมี2สูตรแต่งงเตรียมดินนะที่เป็นปุ๋ยสูตรนะสูตรเสมออันนี้ผมก็จะใส่อยู่ ก็ใช้ตอนนี้ผมปรับที่ปรับกำลังปรับใหม่นี่ก็คือใช้ตัว ทำต่อมูลวัวกระสอบนะใช้ตัว ยูเรีย1ขีดปุ๋ยสูตร3ขีดตอนนี้ใช้ปรับอยู่แต่ใส่เวลาใส่ก็จะใส่น้อยลงจากเดิมหน่อยแต่ตอนนี้ถือว่าผมว่ามันก็จะเร็วกว่าสูตรเดิมหน่อยเพราะสูตรเดิมผมใช้ยูเรีย1ขีดตัวปุ๋ยสูตร2ขีด นี่ผมค่อยๆปรับมาตั้งแต่1ขีด2ขีดแล้วก็ตอนนี้จบที่3ขีดผมก็จะหยุดที่3ขีดแล้ว อันนี้เป็นตัว กระดุมตอนนี้นะ กระดุมของผมก็จะห่มแบบนี้เลยกัน ห่มโดย ตัดทางมะพร้าวมาใส่ คือผมสังเกตว่า7 เดือนของผมเนี่ยมันมีเม็ดดินขึ้น เวลาน้ำฝนลงมาเนี่ยมันระบายเร็วมากคือระบบ ดินอ่ะโฟล์มากขึ้นนะทำให้ต้นไม้เนี่ย มันตอบโจทย์แล้วคือหลักการของผมก็คือยิงหลักการ แนวที่ผมเคยทำอินทรีย์มาไม่พ่นยาฆ่าแมลงเห็นไหมใบมันก็จะประมาณนี้แต่ว่าโดยโครงสร้างโดยรวมเนี่ย ใบหนาใบ เริ่มคือใบมันก็เขียวในธรรมชาติของเขาอะแต่ใบมันหนาแล้วก็ คือป้องกันแมลงได้คือ ช่วยลดเรื่องแมลงได้อันนี้เป็นหนามดำนี่ดูหนามดำของผมเข้า4 ปีแล้วดูนี่ใบมันจะตกอย่างนี้ โอ้โห ผมชอบมากเลยหนามดำเนี่ย7 ปีที่ปรับระบบ PRM อันนี้ก็จะเป็น นกหยิบของผมที่ปรับแบบระบบ PRM แบบนี้เลยนี่ณวันนี้ผมก็ยังใส่อย่างนี้อยู่นี่ฮะเนี่ย ใส่อย่างนี้อยู่นี่แล้วก็คุม ทางมะพร้าวบ้างอะไรบ้างแต่เราต้องดูนะช่วงหน้าฝนเราต้องคุมอย่าหนาเกินให้เขามีช่องอากาศพยายามเอาของใหญ่ไว้ด้านล่างของเล็กไว้ด้านบนมันจะทำให้ช่วงด้านล่างไม่แน่นไม่ทึบเกินไปมันจะระบายอากาศได้ดีคือหลักการมีแค่นั้นนะฮะเราก็ให้ปรับเอา เนี่ยฟื้นหมดแล้วจากเดิมที่เป็นไม้ฝาดเริ่มเป็นไม้ฝาดเพราะว่าช่วงหน้าแล้งอ่ะ ของผมมันเป็นดินแบบ ขุดหน้าดินขายอะฮะ มันก็ทำให้รากออกมาไม่ได้หรือเวลาหน้าแล้งอ่ะรากมันจมลึกเพราะมันหนีความร้อนมันหนีความแห้งแล้งมันจะลงลึกพอฝนมาปุ๊บรากขึ้นไม่ทันนี่ฮะ ให้เราสังเกตว่ารากขึ้นไม่ทันอากาศมันก็ทำให้รากเน่ารากแห้ง แล้วฝ่าจะสร้างรากใหม่มาได้เนี่ยเขาใช้เวลาเพราะหน้าการยอดแห้งที่เกิดจากช่วงหน้าแล้งเนี่ย ให้เรา พยายาม ลองมองดินเราอะถ้าดินเรามันแน่นเกินดินเราไม่มีโพรงอากาศเนี่ยรากมันจะลงลึกช่วงหน้าแล้งแล้วเวลาหน้าฝนมาเนี่ยรากขึ้นไม่ทันมันจะทำให้รากเน่าแล้วปลายใบอะ ปลายยอดแห้งเนี่ยเป็นไม้ฝาดเนี่ยคือระบบรากมันเสีย เราคิดง่ายๆแค่นี้เองฮะระบบรากใต้ดินมันเสียเพราะฉะนั้นน่ะหลักการห่มบ่มดินเนี่ยฮะสำคัญที่สุด เพราะว่าเขาจะรักษาความชื้นรักษาระบบรากอยู่บนผิวดินทั้งหมดเลย อันนี้เป็นโซนหน้าบ้านที่ผมทำ7 ปีแต่ผมจะเดินอ้อมไปถึง ทุเรียนระยะชิดที่ทำ PRM อยู่3 ปีแล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในการทำแบบระบบ PRM ที่ทำขึ้นมาเนี่ยฮะ <coughs> ที่ใช้ ที่เราได้รู้จักอาจารย์พ่ออาจารย์เทียว เราก็เอามาใช้เอามาประยุกต์ปรับในส่วนของเรานะฮะ ต้องมาประยุกต์ปรับในพื้นที่ของเรานะเพราะแต่ละพื้นที่ดินเดินไม่เหมือนกันก็ปรับเอาฮะ นี่ของผมก็จะเป็น ใช้ตัวน้ำฮิวมิกอันเนี้ยผมจะเป็น สายรดเนาะ ผมก็ใช้หลักการโดยไม่ได้เดินรดนะตัวฮิวมิกผมใช้กับการคือพ่นเลยฮะพ่นเลย ผมใช้ตัว ฮิวมิกอะต่อน้ำ200 ลิตรนะฮะก็โพงหนึ่ง โพงกระป๋องปูนนะกระป๋องหนึ่งแล้วก็จะเป็น เติมยูเรียเข้าไปนิดนึงในช่วงหน้าแล้ง ประมาณโลนึงผสมแล้วก็พ่นเลยนะผมไม่มีอาการใบไหม้นะ แค่นั้นเองแล้วดูเห็นไหมผมชอบตรงนี้เนี่ยที่ทำ PRM เนี่ย ไส้เดือนขึ้นฟูหมดเลยแล้วรากมันจะอยู่ตรงนี้เลยโอ้โหเป็นเม็ดอะคือหลักการยังไงก็ได้ทำให้ดินเป็นเม็ดให้ได้ ถ้าดินเป็นเม็ดปุ๊บเนี่ยแสดงว่าช่องอากาศในดินเยอะรากมันก็จะหากินได้ง่ายไส้เดือนก็มาอะไรก็มาเนี่ย7 เดือนเนี่ยโหเร็วมาก เพราะผมทำมา10 ปียังไม่ค่อยเจออย่างนี้ในระบบอินทรีย์ ยังไม่เจอดินมันโพงอย่างนี้สักที นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นระบบแบบ ถือว่าถ้าเอาผลผลิตไปตรวจก็เป็นอินทรีย์ได้เลยนะเพราะไม่มีสารพิษตกค้าง อินทรีย์หรือไม่อินทรีย์ให้สังเกตที่ต้น ถ้าต้นไหนมีปรสิตเขียวปึดปัดเนี่ยเขาใช้ยาเคมีแน่นอนมันจะเป็นปรสิตตกค้างต้นมันต้องใส ในสภาพของมันฮะ ถ้าบางคนบอกเฮ้ยผมก็ทำแบบปลอดสารปลอดภัยแต่พอมองต้นทีไรมองกิ่งก้านทีไร ตะไคร่ปรสิตเขียวปีหมดเลยพ่นยาเยอะฮะไม่ใช่ มันไม่ใช่ยูเรียเอ้ยมันไม่ใช่ไอ้นี่นะ เขียวที่ต้นไม่ใช่ไตรโคเดอร์มานะ <laughs> ต้องเข้าใจนะไม่ไตรโคเดอร์มามันอยู่ที่ ผิวดินมันโดนแดดเอ้ยมันอยู่ที่ผิวกิ่งไม้มันโดนแดดมันก็ตายแล้วครับนะมันต้องอยู่ในดินมันอยู่ในความชื้นหลักการของมันคืออยู่ในความชื้นเนี่ยดูโหเป็นเม็ดทุกต้นเลย หลักการก็แค่ตัดหญ้าฮะตัดหญ้า ยาวแน่คลิปนี้ยาวแน่เผยเดินทั่วเพราะว่า มันเริ่มฟื้นเริ่มอะไรแล้วโอ้โหเรา พอใจฮะสภาพต้นอันนี้ตายแล้วผมก็ปลูกไอตัว หลงลับแลไว้ฮะ หลงแลแล้วผมก็เลยตัดเดี๋ยวให้มันแตกใหม่เลี้ยงต้นใหม่แต่ไม่รู้จะตายหรือเปล่า อันนี้เป็นกระดุมกระดุมก็แทงยอดอย่างนี้ นี่ค่อยๆฟื้นอันนี้จะมีหนอนจากเจาะกิ่งอยู่กิ่งแห้งอยู่แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสปล่อยมันไปกิ่งเยอะแยะ เดี๋ยวมันก็นั่นใหม่ฮะต้นนี้ก็ที่เป็นไม้กวาด จะตายไม่ตายแหละแต่ตอนนี้ก็สภาพกลับมาแล้วนี่ฮะ ค่อยๆฟื้นตัวใช้เวลานะฮะ ปีกันเนี่ย <laughs> ออกดอกที่ออกดอกเองอ่ะที่ว่าจะตายอ่ะแล้วก็ไม่ตาย แล้วผมก็พยายาม เติมหน้าดินนิดนึงแต่ว่าจริงๆไม่ดีเติมหน้าดินพยายามห่มดินแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวรากมันจะขึ้นมาเองอันนี้ผมห่มดินตัดตัวกิ่งมะยงชิดมาใส่ได้หมดนะฮะได้หมดอยู่ที่เรา ค่อยๆปรับอันนี้เป็นโซนด้านหลังนี่ฮะ โซนด้านหลังตรงบ่อน้ำ <coughs> อันนี้เป็นกระดุมนะฮะกระดุม ค่อยๆปรับ เนี่ยเราดูผมชอบตรงโครงสร้างมัน อันนี้ทุเรียนหมอนทองหลังบ้านนี่ฮะเราดูใบ โอ้โหไม่ต้องไปพ่นยาจับใบมันก็เป็นแบบสะท้อนแบ็คของมันเองเลยใช่ไหมฮะ คือมันสมบูรณ์ของมันเองฮะใบโอ้มีคลอโรฟิล มีการสะท้อนนี้ขนาดแดดจะไม่ออกนะถ้าแดดออกนี่โหวิบวับเลย <laughs> เห็นไหมฮะ แล้วก็กิ่งในแขนงก็คือกิ่งในต้นก็ยังไม่ตัดก็คือเดี๋ยวเราออกดอกเราค่อยตัดก็ให้เขาค่อยๆปรุงอาหารมาช่วยฮะ นั่นเองฮะต้นนี้ก็ ฟื้นแล้วโหต้นนี้มัน10 ปีแล้วเนี่ยดินมันแข็งมากมันไม่โตไม่อะไรฮะ แล้วก็ปรับเริ่มมี การแตกยอดทำแบบระบบ PRM เนี่ยฮะ แต่ผมสังเกตว่าดินอันนี้จะช้าช้ามากแต่ก็มีเม็ดแล้วนะดำแล้วเนี่ยฮะ โอ้โหนี่ขึ้นมาแล้วมีไส้เดือนมีเม็ดดินขึ้นมาแล้วฮะ จากเดิมที่ว่าดินมันแข็ง ดินมันจะอยู่ประมาณเนี้ยนี่ฮะ ดินเนี่ยอย่างนี้เลย นี่เห็นไหม อ่ะก็ค่อยๆปรับ ในระบบ PRM ด้านหลังเนี่ยจะ ปรับ PRM ช้าหน่อย เพราะด้านหลังเนี่ยผมจะ คือผมทดลองด้านหน้าก่อนแล้วก็มาเริ่มด้านหลังเนี่ยเข้า ทำด้านหน้าไป3 เดือนแล้วก็เริ่มทำด้านหลังเพราะชุดเนี้ยชุดด้านหลังจะอยู่ประมาณสัก4 เดือนนะมั้ง เพราะด้านหน้ามัน7 เดือนแล้วด้านหลังนี่ประมาณ7ประมาณ4 เดือนแล้วตรงนู้นก็ประมาณ3 เดือนระยะชิด ระยะชิดประมาณ3 เดือนค่อยๆปรับเนี่ย ก็จะมีกระสอบขี้วัวที่ใส่ที่ทำปุ๋ยสูตรใส่เนาะอันนี้ผมจะใส่สูตร824แล้วเริ่มใส่สูตร824แล้วฮะ นี่ก็ทำไปพร้อมกันแล้วก็ใส่ไปแล้วสะสมไปเรื่อยๆ ฮะ อันนี้ก็จะมี ต้นเล็ก ต้นเล็กที่ปลูกซ่อมนี่ฮะ มันก็แตกอย่างนี้แล้วเห็นไหมฮะนี่แตกแบบอย่างนี้เลย ระแงะเลยนะฮะ นี่แล้วดูโคนมันจะรกอย่างนี้นะฮะโคนผมอย่างนี้เลยเห็นไหม ตอนนี้ก็แตกแล้วนี่ครับ เริ่มเดินยอดแล้วอันนี้เป็นหมอนทองแล้วก็ มันจะปลูกสลับกับตัวทองลิงจงไอตัวทองลิงจงที่ตายไปผมก็ปลูกหมอนทองอันนี้เป็นโหเพิ่งตัดหญ้าไปตอนนั้นขึ้นอีกแล้ว ผักบุ้งเพิ่งตัดผักบุ้งไปอันนี้ทองบางสะพาน นี่ก็แตกอย่างนี้แล้วครับนะเดินยอดอย่างนี้ละ ตอนที่โทรมๆก็มีการแตกมีการ สังเคราะห์แสงใบและเขียวขึ้นอะไรขึ้นอันนี้ทองบางสะพานอีกหนึ่งต้น นี่ต้นที่ปลูกทีหลังแต่ยอดดูมันไปอย่างนี้ฮะ ยอดใหม่แตกเป็นเกือบคืบฮะ ประมาณเดือนเศษ2 เดือนแล้ว แล้วอันนี้ที่ทำคลิป ปลูกแบบ PRM เนี่ย ก็น่าจะเกือบ20 วันแล้ว ใบยังเหมือนเดิมอยู่มันอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นทุเรียนค้างปี อาจจะแตกช้าหน่อยฮะตรงนี้แต่ว่าใบไม่ทิ้งเลยไหม ที่แรกผมคิดว่ามันน่าจะทิ้งใบเก่าแต่มันก็ไม่ทิ้งเลย แต่อันนี้เดี๋ยวเริ่มจะทิ้งแน่แล้วก็ สังเกตว่าเริ่มจะออกแล้วรากใหม่เริ่มจะค่อยออกเนี่ยเริ่มมีแบบความสมบูรณ์ของยอดใหม่แล้วนี่ฮะ อันนี้ก็พาทุเรียนระยะชิด 9x3 ไปในตัวเลยนี่ฮะ พาอัปเดตเลยหลังจากที่ปรับเป็น ระบบ PRM ทั้งสวนแล้ว อันนี้ผมปรับทั้งสวนแล้วนะครับ ผมขอลดอายุทุเรียนระยะชิดหน่อยให้มันเป็นแค่2 ปีพอจริงมันเข้า5 ปีแล้ว <laughs> เพราะทำอินทรีย์มาเข้า5 ปีแล้วนี่ฮะที่ถ้า FC ที่ติดตามมาที่ผมขุดบ่อเนี่ย ขุดบ่อตรงเนี้ย <coughs> ขุดสระไม่ใช่บ่อแล้ว ขุดสระนี่ฮะ ขุดสระเนี้ยแล้วเอาดินมาถมนี่ฮะสระผม5 ไร่กว่าเนี่ย ยาวนู่นลึกเข้าไปข้างใน น้ำไม่เต็มบ่อนะปีนี้หนักแน่นะฮะปีหน้า แล้งเนี่ยไม่ต้องปีนี้แล้งเนี่ยเพราะธรรมดาเนี่ยเดือนเนี่ยของผมเนี่ย น้ำมันต้องล้นตรงนู้นไปแล้วนี่มันยังไม่เคยล้นเลยแล้วก็ยังอยู่แค่ตรงเนี้ย มันจะตกท้ายปีอีกหน่อยฝนนะเชื่อถ้าฝนอาการอย่างนี้นะตกแบบ ท้ายปีจะแล้งตกหนักแค่ชุดเดียวแล้วก็หมดแล้วทีนี้ก็เตรียมตัวหาน้ำห่มดินกันให้ดีอันนี้เป็นทุเรียนที่ปลูกต้นเล็ก ต้นละ คือต้นหนึ่งคืบ2 คืบเองที่ทำตอนนั้นนะแต่มันก็ปีแล้วนะก็เข้าปีแล้ว แต่ค่อยๆแตกแล้วอันนี้ปีเสร็จแล้วเริ่มแตกแล้วแต่ดูใบใช่ไหม แมลงกินพุนเลยแต่เขามีการแตกยอดไม่ต้องไปซีเรียสมันใช่ไหม ดูแมลงพุนเลยฮะ สังเกตไหมแมลงกินแบบโอ้โหพุนเลย แต่เขามีการแตกยอดหมดแล้วนี่ก็ถือว่า โอเคเนี่ยผมว่าระบบนี้ก็คือตอบโจทย์ได้ระบบPRM เนี่ยดูแตกยอดอย่างนี้หมดเลยทุกต้นเลยเนี่ย แล้วก็หนามดำอันนี้ผมก็ปลูกซ่อมหนามดำ อันนี้เป็นทองนินจงนะ น่าจะใช้เวลาอีก2 ปีถึงจะได้กินลูก ตกแล้วก็น่าจะ7 ปีอะเรียนผม นี่หนามดำก็แตกแล้วนี่ฮะแตกยอดแล้วเห็นไหมครับ แตกทุกแง่ทุกมุมเลยอันนี้ปลูกต้นเล็กๆเหมือนกันปลูก1 คืบ ประมาณ2 คืบเนี่ยเหมือนกัน เหมือนต้นนู้นนะฮะเหมือนต้นหมอนทอง เหมือนต้นหมอนทองต้นนี้ ที่ปลูกตอนแรกอะฮะแล้วตอนนี้โตจะท่วมหัวแล้ว อันนี้อีกต้นหนึ่งหนามดำปลูกแบบระบบ PRM เหมือนกันนะฮะ ห่มบ่มดินแล้วก็ใช้สูตรปุ๋ย PRM ทั้งหมดเลยนี่ฮะเห็นไหมฮะอย่างนี้เลยแล้วห่มอย่างนี้เลยนะอุ้ย เดี๋ยวห่มอย่างนี้เลยนะครับ มันก็โอเคอยู่นะ มันเลยกันสั่นผมเจ๊งแล้ว <laughs> อ่ะนี่ก็ เป็นสูตรเป็นตัวทองลินจงที่ค่อยๆปรับขึ้นมา เนี่ยก็ใช้เวลานิดนึง ใช้เวลาฝ่าจะฟื้น มันอาจจะวุบวับวุบวับเนี่ยเพราะว่า <laughs> ถ่ายเองฮะลำบากนะอันนี้ก็เป็นทองลินจงนี่ฮะทองลินจงที่ใช้แบบระบบ PRM แล้วมีการเดินยอดอย่างนี้หมดเลยนี่ใช้เวลา อันนี้เข้า 3-4 เดือนประมาณเนี้ยที่เริ่มใส่ผมเพิ่งใส่ไปได้แค่3 รอบเองฮะ ต้องใส่ตัวเตรียมตัวฟื้นฟูดินไปได้แค่3 รอบแล้วก็พ่นผมจะใช้พ่นแล้วก็ให้กับน้ำเนี่ยไปประมาณแค่ 2-3 ครั้งเอง ที่มากับระบบน้ำเบี่ยงนะ อันนี้เป็น อะไรอ่ะยาวลิ้นจี่โอ้ ฝ่าจะแตกยอดได้อย่างนี้ใช้เวลานะเนี่ย เสียบ หลายรอบมากนี่ฮะ อันนี้คือหลักการคือการเสียบข้างฝากข้างเนี่ยผมฝากหลายรอบมากกว่าจะติดแล้วนี่ติดแล้วแล้วก็ เสริมขาไปในตัวเลยเนี่ยเอาเม็ดพอที่แรกก็จะเสียบยอดเลยก็เลยเสริมขาไปเลยก็เลยติดทั้งเสริมขาทั้ง ฝากข้างนะกว่าจะติดเนี่ยใช้เวลามากแต่ว่าติดแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ห่มเท่าไหร่เลยพอถอนหญ้าตัวนี้อยู่ ถอนหญ้าตัวนี้ออกเพราะมันรากมันลึกก็เลยถอนออกก่อนนี่ฮะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆห่มแต่ว่าโรยตัว เตรียมดินไว้นี่ครับ อันนี้เป็นหมอนทองหมอนทองอ่ะจะแตกได้ดีมาก หมอนทองนี่จะแตกแบบทุกแง่ทุกยอดเลยนี่ฮะระบบของมันก็จะแตกอย่างนี้เลย แตกแบบ ทุกต้นเนี่ยผมสังเกตหมอนทองนี่เดินทุกต้นเลย แต่ตัวทองลินจงก็เดินเหมือนกัน แตกอย่างนี้เลยแตกใบห้อยเลย เนี่ยไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงไม่ได้พ่นยาเคมีเลยนะฮะใช้ระบบ PRM ล้วนๆพ่นตัวน้ำคิวมิก แค่นั้นเองฮะคิวมิกพ่นไปเลย ถัง200 ลิตรด้วยที่ทำนี่ฮะ นี่อันนี้เป็นทองลินจงที่ได้ตัด ทำสาวทำต้นใหม่แล้วต้นเดิมมันไม่ไปก็เลยตัดเลยเราเลี้ยงต้นนี้ให้เป็นต้นใหม่ แล้วก็มีการแตกยอดแล้วพอมันเป็นต้นใหม่เนี่ยมันจะเป็นฉัตรเลย เวียนเป็นกระโดงเวียนเป็นฉัตรเลยเนี่ย แตกอย่างนี้หมดเลย ดูแมลงกินตลอดนะแต่ไม่ต้องไปซีเรียสมัน นี่ครับ นี่ดูหมอนทองมันจะ โอ้โหคือสังเกตใบมันใหญ่ขึ้นนะ เห็นไหมทำระบบนี้แล้วใบมัน โอ้ใบมันแบบ ใบใหญ่ใบหนาขึ้นนะฮะ เพราะมันได้ธาตุอาหารที่ครบไง เพราะเมื่อก่อนมันทำอินทรีย์เนี่ยมันจะได้แค่ ธาตุรองหรือว่าจุลินธาตุจุลินทรีย์อะไรพวกนี้แต่มันไม่ได้ธาตุหลักมาก แล้วดีพอเราทำแบบ PRM เนี่ยโหธาตุหลักมันออกมานี่ โอ้โหดูอย่างนี้ไหม นี่คือพอใจแล้ว สังเกตได้เลยเนี่ยมันผิดเลยมันผิดจากเดิมเลยเห็นไหมฮะข้างในยังเหลืองๆเล็กๆเขียวๆพอออกมาเรื่อยๆเนี่ยปลายใบสมบูรณ์แล้วเนี่ยโหแล้วดู เขียวปุ๊บเลยแล้วมีการแตกยอดต่อตลอดเลยแล้วดูข้างในก็แตกอย่างนี้เลยฮะ แล้ว โคนต้นก็จะตัดละตัดหญ้าอย่างนี้ตลอดเลย ตัดหญ้าไว้ ดูแตกหมดเลย หมอนทองอันนี้เป็นทองลิงจงก็ฟื้นแล้วนี่ทองลิงจงดูแตกใบเป็นหางปลาทูมาอย่างนี้เลยฮะ ดูทั้งต้นเลยแตกทั้งต้นเลย ระบบรากตอบสนองหมดแล้วแต่ใช้เวลานะไม่ใช่ว่าจะปุ๊บปั๊บได้เลยนะ 3-4 เดือนนะที่ผมทำเนี่ย อันนี้ก็หมอนทองนี่ หมอนทองนี่ผมสังเกตว่าเวลามันแตกแล้วใบมันใหญ่ หมอนทองนี่เร็วเร็วเลย ดูนี่ฮะโอ้ นี่ใบมาอย่างนี้เลยดู โอ้ใบใหญ่ขึ้นมากเลย อย่างนี้เลยฮะ นี่ใช้ปุ๋ยแค่3 ขีดอะ <laughs> เอาง่ายๆ ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ3 ขีดอะ3 ขีดไม่ได้ใส่ต้นเดียวนะ3 ขีดกระสอบเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมใส่ประมาณ 5-6 ต้น กระสอบเพราะแถวหนึ่งผมจะใส่อยู่ประมาณ3 กระสอบขี้วัว10 กิโลเนี่ยแถวหนึ่งประมาณ20 กว่าต้นเนี่ย3 กระสอบขี้วัวที่ใส่อะ คิดดูว่าประหยัดแค่ไหน แล้วดูแตก พอใจมากฮะ ไม่ต้องพ่นยาก็พอใจแล้วแต่หนอนนี่เต็มเลย <laughs> แต่ไม่ต้องซีเรียสมันหนอนเดี๋ยวพอต้นใหญ่มันก็ไปเองเนี่ย อ่ะไปเดินดู ในทุเรียนด้านในด้านหลังที่ติดถนนบ้าง ที่เป็นต้นใหญ่ที่หวังว่าปีหน้าปีเนี้ย <laughs> อาจจะมีสอนตกดอกหรือเปล่า ในทุเรียนทองลิงจงผม เพราะว่าทำไปทำมาไอ้ ทุเรียนที่ปลูกก่อน <laughs> มันยังต้นไม่ใหญ่เท่าปลูกหลังอันนี้ปลูกหลัง ชุดเนี้ยปลูกหลังโซนนู้น4 เดือน แต่ดูต้นนี่ เดี๋ยว อันนี้เป็นหมอนทองที่เอาต้นใหญ่มาปลูกเหมือนกัน เพราะได้มาได้เขาแจกมา เนี่ย แล้วค่อยๆแตกค่อยๆโตแล้วอันนี้เป็น ทองลิงจงของผมนี่ ต้นอย่างนี้ เข้า5 ปี มีต้นเนี้ยที่ว่าใหญ่กว่าเพื่อน นี่ฮะ ก็หวังว่ามันจะออกดอกบ้างปีนี้หรือยังไม่รู้ <laughs> แต่กิ่งไม่ได้ใหญ่มากนะกิ่งก็แกงมันคล้ายๆ ทองลิงจงเนี่ยสังเกตว่ามันเติบโตกิ่งก้านเนี่ยจะคล้ายๆตัวพวงมณี นะทรงเซิงใบเบยคล้ายๆพวงมณีมาฮะ แต่ลูกมันจะโตฝ่าพวงมณี ลูกไปทางหมอนหนามคล้ายๆหมอนแต่เล็กฝ่าหมอนแค่นั้นเองฮะแต่เนื้อเหลือง เนื้อมันได้พวงมณีแหละเนื้อเหลืองรสชาติ มันกลมกล่อมแค่นี้คือได้กินมันอร่อยฮะเหนียวหนึบอย่างนี้เลย เม็ดก็กลางๆไม่โตไม่เล็กฮะ หวังว่าจะได้ชิมทุเรียน ทองลิงจง อายุ5 ปีแล้วแหละ <laughs> นี่กิ่งนี้มันทอดแล้วกิ่งนี้มัน โน้มทอดแล้วก็หวังว่ามันน่าจะออกดอกบ้าง <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะต้องลองดู นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมาอัปเดต ในระบบ PRM ที่ได้ปรับเปลี่ยนมา ก็จริงๆแล้วมัน7 เดือนแล้วแต่โซนนี้จะ3 เดือน 3-4 เดือน ก็มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งหมดแล้วนี่ฮะเพราะว่าตอนแรกมันโทรมกว่านี้อย่างที่ผมบอกว่าช่วงที่พ่อผมเสียก็ทิ้งเลยแล้วก็ค่อยๆฟื้นฟู นี่ฮะ มันก็ค่อยๆกลับมา แล้วก็อันนี้เป็นโซน ข้างบ้าน ที่เคยตายไปแล้ว <coughs> นี่มันตายไปหลายต้น นี่จะเป็นโซนเบญจพรรณ เยอะหน่อยจะมีทั้งกบ แม่เฒ่ากบตาขำ กบเล็บเหยี่ยวกบชายน้ำ หมอนแล้วก็พลอยจันทร์พลอยลิจง อันนู้นเป็นทุเรียนกลุ่ม เนี่ยดูอันนี้ไม่น่าจะเป็นกบสุวรรณนี่ไม่ใช่ อันนี้กบ อะไรกำบันดำ กำบันดำอะไรเงี้ยดูหูใบมัน สมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยพอใช้ระบบนี้แล้ว อันนี้ก็เป็นกบชายน้ำนี่ฮะ น้องกองก็ยังมีอยู่นะน้องกองมีกบชายน้ำ อันนี้เป็นต้นเสียบข้าง นี่ฮะ เริ่มโตไปนู่นแล้ว เนี่ย เสียบข้าง จัน10ก็ยังมีนะ นี่ฮะ นี่ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดูว่าผมปรับเปลี่ยนในระบบนี้แล้วเนี่ยมันตอบสนองแค่ไหนผมว่ามันตอบสนองเยอะเลย ต้นนี้ที่เคยทำคลิปยอดแห้งไม่กล้าไม่ฝาด ก็อย่างที่ผมบอกแหละรากมันลงลึกช่วงหน้าแล้งแล้วก็ค่อยฟื้นขึ้นมา แต่ไม่ตายเห็นไหมก็มีการแตกยอดใหม่มา อันนี้เป็นจันหนึ่ง อันนี้เป็นเขียวตำลึงนี่เขียวตำลึง อันนี้เป็นกำปั่นพวงหรือชายมาไฟเอาแล้วจำไม่ได้แล้วเยอะอันนี้เป็นสายน้ำผึ้งแล้วก็มีกบไม่เท่าด้านหลัง นี่ ใช้เวลานะทำสวนทุเรียน ค่อยๆฟื้นนี่ ดูโคนผมก็จะประมาณนี้เขียวประมาณนี้เลยเห็นไหม หญ้าเพียบนี่ฮะ แต่ต้นก็ มีแตกรายงาเริ่มขยายนี่ฮะเริ่มขยายขึ้น นี่ ปีนี้หวังว่าจะได้ ลูกที่ดี <laughs> ฮะ เพราะอะไรใบฐานใบเนี่ยอะไรมันสมบูรณ์ มันใหญ่ขึ้นมันมีน้ำมีนวลขึ้น เห็นไหม เนี่ยโดยที่ผมไม่ต้องพ่นยาเคมีเลยอันนี้เพราะผมทำมา10 ปีผมก็ไม่เคยพ่นอยู่แล้วแล้วใช้ระบบเนี้ยเราแค่เติมเคมีนิดหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียก แมลงเลยนะฮะก็คือมันแค่สร้างความสมบูรณ์ให้ต้นไม้ เนี่ยต้นไม้มันก็สร้าง คลอโรฟิลสร้างอะไรมาป้องกันแมลงของมันเองเห็นไหม ดูเขียวอย่างนี้เลยเห็นไหม ผมว่าโอเคเลยอ่ะ ยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะอันนี้เป็น คลิปอัปเดตทุเรียนที่ปรับเปลี่ยนมาทำแบบระบบ PRM ก็จะมีโซนด้านหน้า7 เดือนแล้วก็ โซนเนี้ย7 เดือนแล้วก็จะมีโซนด้านหลัง4 เดือนกับ3 เดือนทุเรียนเล็กก็จะ3 เดือนเนาะ ก็จะค่อยๆทำ ปรับไปเรื่อยๆแล้วหลังจากนี้ก็ใช้ระบบนี้ตลอด เพราะผมไม่ไปวอกแวกแล้วเพราะทำอินทรีย์มา10 ปีก็แทบไม่มีอะไรขาย ได้ขายอยู่ปี2 ปีแค่นั้นเองฮะเพราะว่าเราเดินทางสุดโต่งมาแล้วอินทรีย์มันต้องอินทรีย์จริงๆนะฮะไม่ใช่คุณใช้อินทรีย์เคมีแล้วคุณบอกอินทรีย์ใช้ยาเคมีพ่นแล้วเวลาเก็บเกี่ยวไม่พ่นก็บอกอินทรีย์ไม่ใช่นะฮะก็ให้เป็นแค่ทุเรียนปลอดสารแล้วพอใจแล้วอินทรีย์เนี่ยอย่างที่ผมทำเนี่ยผมไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆที่ทำเองบ้างเป็นปุ๋ยอินทรีย์ของเกษตรบ้างอะไรบ้างแล้วก็น้ำหมักแค่นั้นเองยาเคมีไม่ได้พ่นอาหารทางใบไม่เร่งฮะมันก็เลยได้ตามสภาพที่เห็นว่า โครงสร้างมันทุเรียนระยะชิดอ่ะ5 ปีแล้วมันน่าจะโตฝ่านี้เพราะว่า มันขาดธาตุรองแค่นั้นเองไอ้มันขาดธาตุหลักฮะ ก็มันทำให้ผมหลงทางไปเพราะนั้นผมก็อยากพยายาม ทำให้เห็นแล้วเนี่ยช่องผมมาทำให้เห็นแล้วว่าทำมาเนี่ยเต็มที่ของมันเนี่ยมันได้แค่นี้แหละมันสุดของมันแล้วอินทรีย์ถามว่าสุดได้แค่นี้แหละถ้าทำสวนแปลงใหญ่นะฮะแต่ถ้าทำสวนเล็กๆได้ไม่มีปัญหาถ้าทำสวนแบบ100ขึ้น200ขึ้นเนี่ยมันทำไม่ไหวแล้วครับมันทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้ไม่ไหวนะฮะแล้วระบบของเราเนี่ยสารพิษมันก็ตกค้างอยู่แล้วฝนตกมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าอินทรีย์แล้วเพราะ ฝนตกมาเดี๋ยวนี้อากาศเป็นพิษทั้งหมดเพราะนั้นสารเคมีที่อยู่ในอากาศมันโดนฝนจับเข้ามาปุ๊บตกลงมาในดินแล้วก็จบแล้วคำว่าอินทรีย์ที่เราทำมา ช่วงหน้าแล้งพอเจอหน้าฝนก็ไปแล้วเพราะนั้นหลายๆอย่างถ้าเราไปเขียนกฎให้มันยากทุกอย่างมันก็ทำยากเองแต่สุดท้ายเนี่ยเราทำจากใจของเรา นะเราทำสินค้าที่ปลอดภัยเพราะเราทำเองกินเอง แล้วเราขายให้เพื่อนเราอยู่ที่ใจทั้งหมดนะฮะอินทรีย์ไม่อินทรีย์มันอยู่ที่ใจถ้าคุณคิดว่าคุณทำแบบหมกเม็ดเนี่ยมันก็เท่านั้นแต่ถ้าใจเราทำแบบปลอดภัยเราก็พยายามสรรหาสิ่งที่ดีๆเข้ามาสิ่งที่ไม่เป็นสารพิษสิ่งที่ไม่ได้ใช้สารพิษตกค้างอะไรพวกนี้เข้ามาในส่วนเราเพราะเราต้องการทำแล้วเราปลอดภัยด้วยแล้วคนกินปลอดภัยด้วย แล้วก็เพื่อนๆเราได้ทานได้กินเนี่ยมันก็คืออยากให้เขา ติดใจของเราแล้วอยากสั่งต่อโดยที่คุณภาพผลผลิตมันเป็นตัวชี้วัด ว่าสินค้าจะดีไม่ดีอยู่ที่ผลผลิตที่ทำให้เพื่อนๆได้ทานทำให้ FC ได้ทานแล้วว่า ทำให้ทางกลุ่มที่สนใจสุขภาพเนี่ยได้ทานเนี่ย ตรงนั้นน่ะได้เห็นได้ลิ้มรสรสชาติของมันเองแล้ว แนวทางเนี่ยไม่ต้องกลัวมันอยู่ที่เราว่าเรามีใจ ปลอดภัยแล้วเรามีใจไม่แสวงหาเคมีสารเคมีที่เอามากำจัดแมลงแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะยังไงเราก็ไม่เข้ามาเพราะเราก็กลัวสุขภาพเราเองเหมือนกันเวลาพ่นเวลาอะไรเงี้ยถึงเราจะไม่พ่นเองเนี่ย เราเดินผ่านเพื่อนๆที่ใช้เราก็รู้ว่ากลิ่นมันแรงแค่ไหนอะไรมันแรงแค่ไหนตรงนั้นส่วนหนึ่งก็พยายามฝากไว้ถ้าเพื่อนลดได้พยายามลดแต่ถามว่าถ้าทำสวนแปลงใหญ่อาจจะมีใช้บ้างก็ใช้ ในภาวะที่เขาระบาดอย่าไปใช้พร่ำเพรื่อมันก็ปลอดภัยได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณใช้กัน3วัน7วันใช้ตามคนนู้นว่าคนนี้ว่าอันนั้นมันพร่ำเพรื่อมันไม่ได้ประโยชน์มันจะกลายเป็นโทษซะมากกว่าเพราะนั้นเราใช้ในแนวทางที่เฮ้ยมันน่าจะใช้ มันถึงเวลาช่วงปรับเปลี่ยนฤดูการปรับเปลี่ยนสภาวะอากาศร้อนแรงอะไรพวกนี้มันจะเป็นแค่วัวๆแค่นี้อากาศพวกนี้มันจะทำให้แมลงมันเติบโตแล้วมันระบาดในช่วงนั้นเราใช้แค่ช่วงนั้นก็พอแล้วเพราะนั้นอย่าไปใช้อะไรเลอะเทอะอย่าไปใช้อะไรมากมาย นะก็พยายามฝากไว้ด้วยครับยังไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะก็เป็นแนวทางที่ผมทำแล้วผมพยายามอัปเดตให้เห็นว่า ผมทำแล้วอันเนี้ยทุกสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมต้องทำศึกษาก่อนอย่างน้อยเป็นเวลาหลายเดือนถึงผมจะถ่ายทอดออกไปสิ่งที่คิดว่าดีแล้วแล้วผมทำแล้วมันได้เนี่ย ก็คือมั่นใจได้ว่าถ้าเพื่อนๆทำแบบผมเนี่ยยังไงมันก็ได้แต่ว่าอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างปรับเปลี่ยน แนวทางบ้างนิดๆหน่อยๆอันเนี้ยค่อยโทรมาคุยโทรมาปรึกษาเพราะในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันในแต่ละภาวะอากาศไม่เหมือนกันเพราะนั้นอาจจะเดินตามผมทั้งหมดไม่ได้ต้อง ใช้แนวทาง แล้วก็พยายามเรียนรู้เอง ในพื้นที่ของเราเองแล้วก็พยายามคิดแล้วพยายาม ศึกษา อะไรหลายอย่างเนี่ยเราต้องคิดตลอดนะตรงนั้นไม่ใช่ว่าเราตามเขาอย่างเดียวอันนั้นไม่ได้นะก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ